ธรรมสัญญาในฐานะแห่งธรรมโอสถ โดยธรรมปีติ การรักษาโรคด้วยอำนาจสมาธิ อานนท์ ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนท์ แล้วกล่าวสัญญา10ประการแก่เธอแล้ว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภิกษุคิริมานนท์ฟังสัญญา10ประการแล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ สัญญา10ประการนั้นคือ อนิจจสัญญา อนัตตสัญญา อสุภสัญญา อาทินวสัญญา ปหานสัญญา วิราคะสัญญา นิโรธสัญญา สัพพโลเกอนภิรตสัญญา สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา อานาปานสติ อานนท์ อนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ดังนี้ เป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยง ในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่าอนิจจสัญญา อานนท์ อนัตตสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า ตาเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา หูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา จมูกเป็นอนัตตา กลิ่นเป็นอนัตตา ลิ้นเป็นอนัตตา รสเป็นอนัตตา กายเป็นอนัตตา โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา ใจเป็นอนัตตา ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา ดังนี้ เป็นผู้ตามเห็นซึ่งความเป็นอนัตตา ในอายตนะทั้งภายในและภายนอกหกเหล่านี้ อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่าอนัตตสัญญา อานนท์ อสุภสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบน แต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่าง ว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของอสุจิมีประการต่างๆ คือกายนี้มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ พังผืด ม้าม ปอด ลำไส้ ลำไส้สุด อาหารในกระเพาะ อุจจาระ น้ำดี เสลด หนอง โลหิต เหงื่อ มัน น้ำตา น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำเมือก น้ำลื่นหล่อข้อ น้ำมูด เป็นผู้ตามเห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่าอสุภสัญญา อานนท์ อาทินวสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า กายนี้มีทุกข์มาก มีโทษมาก คือในกายนี้มีอาพาธต่างๆเกิดขึ้น กล่าวคือ โรคตา โรคหู โรคจมูก โรคลิ้น โรคกาย โรคที่ศีรษะ โรคที่หู โรคที่ปาก โรคที่ฟัน โรคไอ โรคหืด ไข้หวัด ไข้มีพิษร้อน ไข้เสื่องซึม โรคกระเพาะ โรคลมสลบ ลงแดง จุกเสียด เจ็บเสียว โรคเรื้อรัง โรคฝี โรคกลาก โรคมองคล่อ ลมบ้าหมู โรคหิดเปื่อย โรคหิดด้าน คุดทราช โรคละออง โรคโลหิต โรคดีซ่าน เบาหวาน โรคเริม โรคผุพอง ริดสีดวงทวาร อาพาธมีดีเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีเสมหะเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐาน ไข้สันนิบาต ไข้เพราะฤดูแปรปรวน ไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอ ไข้เพราะออกกำลังเกิน ไข้เพราะวิบากกรรม ความไม่สบายเพราะความหนาว ความร้อน ความหิว ความระหาย การถ่ายอุจจาระ การถ่ายปัสสาวะ ดังนี้ เป็นผู้ตามเห็นโทษในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่า อาทินวสัญญา อานนท์ ปหานสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ ไม่ยอมรับไว้ซึ่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละย่อมบรรเทา กระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป ไม่ยอมรับไว้ซึ่งพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละย่อมบรรเทา กระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป ไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละ ย่อมบรรเทา กระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป ไม่ยอมรับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละ ย่อมบรรเทา กระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป นี้เรียกว่าปหานสัญญา อานนท์ วิราคะสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีต กล่าวคือ ธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับเย็น ดังนี้ นี้เรียกว่าวิราคะสัญญา อานนท์ นิโรธสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีต กล่าวคือ ธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความดับ เป็นความดับเย็น ดังนี้ นี้เรียกว่านิโรธสัญญา อานนท์ สัพพะโลเกอนภิรตสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้อนุสัย ความเคยชิน ในการตั้งทัพ ในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิต ด้วยตัณหาอุปาทานใดๆในโลกมีอยู่ เธอละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆ งดเว้นไม่เข้าไปยึดถืออยู่ นี้เรียกว่า สัพพะโลเกอนภิรตสัญญา ความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดี อานนท์ สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ย่อมอึดอัด ย่อมระอา ย่อมเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวง นี้เรียกว่า สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา ความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง อานนท์ อานาปานสติเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำการศึกษาว่า เรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก ทำการศึกษาว่า เราทำกายสังขารให้ระงับอยู่ หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ระงับอยู่ หายใจออก ทำการศึกษาว่า เรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก ทำการศึกษาว่า เรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก ทำการศึกษาว่า เรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออก ทำการศึกษาว่า เราทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่ หายใจเข้า ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่ หายใจออก ทำการศึกษาว่า เรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก ทำการศึกษาว่า เราทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่ หายใจเข้า ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่ หายใจออก ทำการศึกษาว่า เราทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ หายใจเข้า ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ หายใจออก ทำการศึกษาว่า เราทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก ทำการศึกษาว่า เราตามเห็นความไม่เที่ยง หายใจเข้า ตามเห็นความไม่เที่ยง หายใจออก ทำการศึกษาว่า เราตามเห็นความจางคลายหายใจเข้า ตามเห็นความจางคลายหายใจออก ทำการศึกษาว่า เราตามเห็นความดับไม่เหลือหายใจเข้า ตามเห็นความดับไม่เหลือหายใจออก ทำการศึกษาว่า เราตามเห็นความสลัดคืนหายใจเข้า ตามเห็นความสลัดคืนหายใจออก นี้เรียกว่าอานาปานสติ อานนท์ ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนท์แล้วกล่าวสัญญา10ประการเหล่านี้แก่เธอแล้ว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภิกษุคิริมานนท์ฟังสัญญา10ประการแล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะ ลำดับนั้นแล ท่านอานนท์จำเอาสัญญา10ประการเหล่านี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วเข้าไปหาท่านคิริมานนท์ แล้วกล่าวสัญญา10ประการแก่ท่าน เมื่อท่านพระคิริมานนท์ฟังสัญญา10ประการแล้ว อาพาธก็ระงับไปโดยฐานะอันควร ท่านคิริมานนท์หายแล้วจากอาพาธ และอาพาธก็เป็นเสมือนละไปแล้วด้วยแล